สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะมุกอยู่กับคุณโอมนะคะ ผู้ดูแลเส้นทางเวียดนามกลางให้กับชิล travel นะคะ
ครับผมสำหรับโปรแกรมเวียดนามกลางนะครับโปรแกรมนี้ถือว่าเป็นโปรแกรมพรีเมียมเราพัก 5 ดาวด้วยพักบนบานาฮิลแล้วก็พักที่ดานัง 1 คืน โปรแกรมนี้เดินทางทั้งหมด 4 วัน 3 คืนครับผม
4วัน 3คืน
เริ่มต้นอยู่ที่ 16,899 ครับผมช่วงเดินทางก็จะเป็นช่วงตุลาถึงมีนาคมครับผมบอกเลยว่าคุ้มค่าเก็บครบทุกไฮไลท์ในเขตภาคกลางของเวียดนามครับผม วันแรกนะครับนัดหมายกันที่สนามบินสุวรรณภูมิตอนเที่ยงครึ่งบินด้วยสายการบินไทยเวียตเจ็ตแอร์ประมาณสักเกือบ4โมงเราก็จะบินลัดฟ้าสู่มหานครดานังเป็นเมืองใหญ่เมืองหลักของภาคกลางเวียดนามนะครับจุดแรกเลยแลนด์มาร์คใจกลางเมืองดานังก็คือสะพานมังกรยาว
ค่ะ อา
666 เมตร ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของเมืองดานังตรงบริเวณนั้นเนี่ยมีทั้งหมด 3 จุดด้วยกัน ก็คือสะพานมังกรปลามังกรพ่นน้ำแล้วก็สะพานแห่งความรัก หลังจากนั้นก็จะเดินทางไปรับประทานอาหารเย็นแล้วก็เดินทางเข้าโรงแรมที่พัก วันที่ 2 ของการเดินทางจะเดินทางใช้เวลาประมาณสัก40
ค่ะ
นาทีไปถึงหมู่บ้านกำทันตรงนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์อีกหนึ่งโปรแกรมก็คือล่องเรือกระด้งหลังจากที่เสร็จโปรแกรมเรือกระด้งแล้วนะครับเราก็จะเดินทางเข้าสู่เมืองเก่าฮอยอันก็จะมีที่เที่ยวทั้งหมด 3 จุดด้วยกันก็คือบ้านโบราณนะครับสะพานญี่ปุ่นซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเมืองฮอยอันแล้วก็ศาลเจ้ากวางตุ้งหรือว่าศาลเจ้ากวนอูเสร็จเรียบร้อยก็จะรับประทานอาหารเที่ยงที่เมืองเก่าฮอยอันเลยหลังจากนั้นครับเราก็จะเดินทางกลับเข้ามาสู่เมืองดานังแล้วก็เข้าโรงแรมที่พักของเราเลย
ค่ะ ซึ่งเป็นไฮไลท์ของโปรแกรมนี้เลยนะคะ
ถูกต้องครับผมโรงแรมนี้ครับมิคาซุกิเป็นโรงแรมระดับ
คะ
5 ดาวกลิ่นอายแบบญี่ปุ่นยกญี่ปุ่นเอามาไว้ที่เวียดนามเลยก็จะมีทั้งสวนน้ำมีสวนสนุกมีออนเซ็นรวมไปถึงสระว่ายน้ำที่เป็น infinity ด้วยตอนเย็นนะครับเราก็จะออกมารับประทานอาหารเย็นเป็นปิ้งย่างบาร์บีคิว
อา
เช้าวันที่ 3 ก็เดินทางขึ้นไปสู่บานาฮิลก็ถือว่าเป็นโปรแกรมไฮไลท์อีกหนึ่งโปรแกรมไปเช็คอินกับไฮไลท์บนบานาฮิลนั่นก็คือ
อา
สะพานมือทองก็จะมีทั้งสวนดอกไม้ วัดพระองค์ใหญ่สวนสนุกแล้วก็หมู่บ้านฝรั่งเศสด้วยมื้อเที่ยงที่บนบานาฮิลเราก็จะรับประทานเป็นบุฟเฟ่ต์นานาชาติเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะให้ทุกท่านได้เช็คอินเข้าห้องพักโรงแรมเมอร์เคียวที่บนบานาฮิลแล้วก็จะให้เวลาทุกท่านอิสระ
ค่ะ
นะครับมื้อเย็นของเราก็จะเป็นบุฟเฟ่ของโรงแรมเมอร์เคียว เช้าวันที่ 4 นะครับสบายๆบรรยากาศบนบานาฮิลประมาณสายๆก็จะพาทุกท่านไปที่โซนใหม่ก็คือเป็นปราสาทลูน่าที่นี่ถ่ายรูปสวยมากเลยนะครับเราก็ได้เวลาเดินทางลงจากบานาฮิลแล้วก็รับประทานอาหารเที่ยงนะครับมื้อนี้ก็จะเป็นหม้อไฟสไตล์แบบเวียดนามเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะแวะให้กับทุกท่านได้ช้อปปิ้ง
ค่ะ ช้อปปิง
นะครับที่ตลาดฮานซึ่งบริเวณที่ตลาดฮานเนี่ยจะอยู่ใกล้กับโบสถ์สีชมพูเพื่อที่จะให้ทุกท่านได้ถ่ายรูปที่โบสถ์สีชมพูด้วยช้อปปิ้งด้วยเต็มที่เลยช้อปปิ้งเสร็จเรียบร้อยเราก็จะเดินทางเข้าสนามบินเราจะบินตอนประมาณสัก
ค่ะ
6:10 น.เราก็จะมาถึงที่นี่ประมาณสัก
ค่ะ
2 ทุ่มโดยประมาณนะครับ
ทริปนี้นะคะมีผู้เดินทางประมาณกี่ท่านแล้วทีมงานที่ดูแลค่ะ
ครับ
มีกี่ท่าน
จำนวนของผู้ร่วมเดินทางก็ 30 ท่านครับผมทีมงานก็จะมี 2 ท่านด้วยกันหัวหน้าทัวร์ที่เดินทางพร้อมคณะจากสนามบินสุวรรณภูมิเลยเราก็จะมีไกด์ท้องถิ่นอีกหนึ่งท่านที่รอรับที่สนามบินดานังสำหรับโปรแกรมนี้นะครับบอกเลยว่าเหมาะกับทุกเพศทุกวัยแน่นอนผู้สูงอายุก็ไปได้เพราะเดินไม่เยอะเรียกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับสำหรับโปรแกรมนี้
วันนี้ขอบคุณนะคะ คุณโอมด้วยนะคะ
ยินดีครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ใครสนใจก็สามารถทักเข้ามาที่ชิล travel ได้เลยนะคะ